กับ คารวะ หมอเขียว ผู้ใจดี เป็นผู้ที่ ต่อชีวิตให้ผมมา คือ ผมนี่เคยผ่าตัดมาสามครั้ง ครั้งแรกก็คือตอนปี552คือ ตอนนั้นเนี่ย หมอที่ผ่าตัดเนี่ย บอกผมว่า บอกคุณนี่ รอดมาได้ยังไง คือโอกาสรอดนี่ ไม่ถึง 20% คือเส้นเลือดแดงใหญ่ผมแตก ทั้งตัว ตั้งแต่ช่วงคอลงมาถึงข้างล่าง เส้นเลือดแดงใหญ่ก็คือเป็นเส้นเลือดที่ ส่งเลือดไปเลี้ยงอวัยวะ ต่างๆในร่างกาย
อืม
อันนี้ ตอนที่ทำ CT scan น่ะ หมอบอกว่า มันไม่น่าจะ รอดมาได้ขนาดนี้ หลังจากที่หมอผ่าตัดเรียบร้อยก็ปะเหมือนกับ ปะท่อปะอะไรพวกนี้ฮะปะตั้งแต่บนดนยันล่างเนี่ยก็โอเคผมก็ หมอบอกว่าต้องพยายามรักษาความดัน ให้อยู่คงที่ไม่ให้สูง การรักษาความดันก็คือของหมอก็คือหมอก็ให้ยาผมมา9เม็ด
อืม
คือกินทั้งวันนะครับคือตั้งแต่เช้ายันเย็นผมนับได้ประมาณ9เม็ดคราวนี้ หมอบอกว่าผมก็ถามหมอบอกว่าผม จะต้องกินยาถึงเท่าไหร่ หมอบอกว่า ต้องกินตลอดชีวิต ผมก็ <coughs> รู้สึกว่า ถ้ายาดีจริงๆทำไมต้องกินตลอดชีวิต แสดงว่า มันไปกด ประสาททำให้ผมเนี่ย สามารถมีชีวิตอยู่ได้ คราวนี้พอผมมาเจอพี่นิดาที่ ทำเรื่องธรรมชาติบำบัดเนี่ยก็แนะนำผมว่า ลองวิธีนี้ไหม มาเข้าค่ายหมอของหมอเขียวผมก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็ตามพี่นิดามา รวมทั้งหมดก็7ครั้งแล้วครับ คือที่มาบ่อยๆนี่เพราะว่า พยายามจะมาต่อชีวิตตัวเอง ให้อยู่นานที่สุด แล้วแต่ละครั้งเนี่ย ผมมานั่งฟังที่บอกว่าผมนั่งฟังข้างหลังอยู่ตลอดเวลานี่คือผมพยายามจะเก็บรายละเอียดต่าง ที่หมอเขียวพูดเนี่ย คือแต่ละครั้งที่หมอเขียว มาพูดเนี่ยก็จะมีความรู้ใหม่ๆมาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า หนังสือความลับฟ้าที่ คุณหมอ เขียนขึ้นมาเนี่ยมันมีค่ามาก ทำให้ผมเนี่ย มีชีวิต มาถึงทุกวันเนี่ยครับ ครับ
ค่ะคุณอาออนนะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้แนะนำตัวชื่อจริงนะคะคือคุณตฤณภัท
ชื่อตฤณภัทครับผมเกตวันครับ
ค่ะเก ตวันนะคะคุณอาอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับ อายุ55ปีครับ
55 ปีแล้วปัจจุบันยังทำงานไหมคะ
ครับ ผมทำงานเกี่ยวกับตกแต่งภายในตอนนี้ผมปิดบริษัทตกแต่งภายในไปแล้วแต่ก็ยังทำงานเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้างนิดหน่อย
ค่ะ
พยายามจะ คือยาเม็ดที่8นะครับผมบอกว่าใช้ธรรมะแล้วก็พยายามลดความเครียดก็คือเป็นลดความเครียดบางส่วนลง ก็เลยพยายามจะทำงานให้น้อยลงครับ ครับ
แสดงว่าแต่เดิมนี่เส้นเลือดแดงใหญ่ที่บอกว่าแตกน่าจะมาจากความเครียดจากการทำงานเป็นหลักหรือเปล่าคะ
ความเครียดจากการทำงานไม่ค่อยมีครับแต่เป็นความเครียดจากการชุมนุมมากกว่า
คุณอาเป็นพันธมิตร <laughs> แล้วก็เลยไปชุมนุม
คือตอน อยู่ที่ทำเนียบนะฮะ <coughs> เวลาที่ <coughs> พันธมิตร ได้เปรียบ เราก็จะรู้สึกว่า ความดันเราดีขึ้น แต่เวลาโดนฟ้องคดีเนี่ยความดันมันตกมันขึ้นสูงเลย
อันนี้ต้องดูสาเหตุแต่ละคนให้ดีนะคะ
<laughs> อันนี้ผมค้นพบแล้วครับว่าความเครียดผมมาจาก
สาเหตุ
ส่วนนี้ครับ
อันนี้ ก็ต้อง บอกว่าไงคุณอาหาสาเหตุเจอแล้วตอนนี้นะคะก็เลยอ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่มาจากงานแต่ปรากฏว่าปิดบริษัท
เจอแล้วครับ <laughs> ปิดบริษัทไปเลยครับเพราะว่า มันมีส่วนหนึ่งเพราะว่าผมจะเลือกทำงานได้เพราะว่า ผมจะเลือกงานที่ ไม่ค่อยเครียดมากเลือกลูกค้าที่จะคุยกันรู้เรื่อง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ความเครียดก็น้อยลงครับ
อืมค่ะ
แต่ตอนที่ผมผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยอันนั้นคือหลังจาก เสร็จสิ้นภารกิจจากสุวรรณภูมิแล้วครับ
<laughs> แสดงว่าผลผ่าตัดนี่มาจากการชุมนุมจริงๆ3 ครั้ง นะคะ
แต่เมื่อเดือนที่แล้วก็ยังไป ทานข้าวอยู่หน้า สถานทูตอเมริกาอยู่ก็เอาสักนิดหน่อย
ค่ะ แล้วที่ได้มาฟังคุณหมอเขียวนี่เริ่มมาตั้งแต่ปีไหนนะคะ
ปี52ครับ
ตั้งแต่พี่นิดาปานิดาจัดที่นี่เลยนะคะก็คือ
ครับครับครับตั้งแต่ที่นี่เลยครับ
ไม่เคยพลาดเลยที่นี่จัดทุกครั้งก็มาทุกครั้งแล้วก็นั่งฟังอยู่ข้างหลังทุกครั้ง
ไม่ครับ ครับครับ มาทุกครั้งครับมาทุกครั้ง ครับผมครับ
ค่ะ ได้
คือ
ค่ะ
คือคุณนิดาเนี่ย ก็ยังมาฟังอยู่ทุกครั้งเลยคราวนี้ผมก็ต้อง คือ ยา9เม็ดนี่ของผมเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานสักหน่อย ของบางท่านเขาอาจจะมีบุญก็อาจจะใช้เวลาไม่นานแต่ผมก็คงใช้เวลานานกว่าเขาหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
อยากให้คุณอาออนเล่าว่าการใช้ยา9เม็ดใช้อะไรอย่างไรเริ่มจากอย่างไรจนครบบริบูรณ์9เม็ดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
คือ ทานอาหารเนี่ย คือก็ ทานได้บ้างนะครับคือทุกวันนี้อาหารเช้าของผมก็คือ แกงจืด แกงจืดของผมนี่คือ ก็คือเหมือนกับ คุณต้มน้ำให้เดือดเสร็จปุ๊บแล้วคุณเอาผักที่คุณต้องการทานใส่ลงไป แล้วก็ไม่มีเกลือไม่มีซีอิ๊วไม่มีอะไรทั้งสิ้นคุณอยากทานตำลึงคุณอยากทานบวบ อยากทานปวยเล้งอะไรคุณก็เอาใส่เข้าไปแล้วก็ผมก็กินอย่างนั้นเป็นมื้อเช้าผมทานมาเกือบ ประมาณเป็นปีแล้วครับ ก็คือหลังจากนั้นที่ผม เมื่อเล่าเมื่อสักครู่คือตอนที่หมอให้ยา9เม็ดผมมาจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ย ความดันมันก็ไม่ลดนะฮะแต่ผมพอเจอพี่นิดาที่ชวนมาเข้าค่ายเนี่ยแล้วลองทาน
ค่ะ
โคลอฟิล แล้วก็ทานผักผลไม้แล้วก็ทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ย มันลดลงโดยเห็นชัดเจนเลยแล้วก็อีกอย่างก็คือ มื้อกลางวันเนี่ยเป็นส้มตำ เขาเรียกส้มตำหรือเปล่าที่มะละกอสับๆแล้วก็ใส่น้ำมะขามอ่ะ ผม ตอนเข้าค่ายครั้งแรกเนี่ยเดินไปโรงอาหารเขาบอกส้มตำผมก็พยายามจะหา นึกว่าเขาทำยังทำไม่เสร็จนะฮะใส่มะละกอแล้วก็มี
มะเขือเทศกับน้ำมะขามแค่นั้น
รู้สึกจะมีมะเขือเทศอยู่น้ำมะขามนึกว่าเขายังทำไม่เสร็จนะฮะเขาบอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้แหละ เนี่ยส้มตำล่ะ <laughs> ส้มตำโรงเรียนผู้นำ
ส้มตำสูตรหมอเขียว ค่ะแล้วทานแล้วเป็นไงคะ
ก็ คือ เวลาทานนะครับผมก็มีทริคอยู่อย่างหนึ่งคือ ยังไงผมคิดว่ามันคงไม่อร่อยอ่ะ แต่เราคิดว่าเราทานแล้วเป็นยา รักษาเราต่อชีวิตเราเราก็โอเค ทุกวันนี้ก็จะทานด้วยความอร่อยอร่อยครับคือจิตมันสั่งนะครับบอกต้องอร่อยต้องอร่อยต้องอร่อย <laughs> แบบหมอเขียวบอกครับ
ค่ะ แล้วมื้อเย็นทาน
มื้อเย็นนะครับมื้อเย็นนี่ภรรยาผมเป็นคนปั่นผักให้ทานคือผักก็คือผักบุ้ง แล้วก็ ผักปลัง แล้วก็ใบบัวบกแล้วก็ใส่สับปะรดไปหน่อยเพิ่มรสชาติ บางทีบางวันก็มีแอปเปิลหน่อยหนึ่งแล้วก็บางทีก็ใส่แก้วมังกรไปนิดนึง ให้มีแต่ปั่นไม่ต้องปั่นให้ละเอียดนะครับให้มีการขบเคี้ยวบ้างแล้วเวลาทานนี่คือ มีทริคอยู่อย่างหนึ่งควรจะรีบนอนเร็วเพราะว่าทานแป๊บเดียวมันจะหิวเร็วครับถ้าเกิดหิวเร็วมันจะเดินเข้าครัวใหม่ครับ
แล้วเราทานอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันนะเดี๋ยวนี้เป็นทุกวันเป็นทุกวันเป็นทุกวันทุกวันนะครับคือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ครับ
เหมือนกันเลยเหรอคะ
บางวันก็จะเปลี่ยนบ้างบางทีก็เป็นผลไม้อย่างเดียวไม่มีผักมื้อเย็นนะครับ
อืม
สรุปแล้วก็คือสามมื้อก็เป็นแบบนี้ครับตอนเช้าแกงจืดตอนกลางวันเป็นส้มตำแปลกๆเนี่ยครับแล้วก็ <laughs> ผักปั่นผลไม้ อยากทานผลไม้รีบเย็นอะไรก็ใส่เข้าไปครับตอนนั้นนะครับ
ก็คือทานแต่สูตรลิ้นเย็นมีปรับลิ้นร้อนไหมคะหรือยังไง
ลิ้นร้อนก็คือตอนเวลาออกไปด้านข้างนอกครับเวลาไม่ได้อยู่บ้านต้องออกไปทำงานอะไรแบบนี้ก็บางทีก็เลือกไม่ได้ก็ ปิดกล้วยไปหนึ่งหวี บางทีหิวหิวหิวมากก็ทานกล้วยไปก่อนสัก3-4 ใบพออิ่มๆแล้วมันก็ลืมไปครับ ครับอันนี้เป็นสูตรนะครับเป็นสูตร
นั่นก็คือทุกวันนี้ดูแลก็คือใช้เทคนิคยาเก้าเม็ด
ยา9 เม็ดครบแล้วครับผม
ทุกข้อ
ทุกครบทุกข้อครับลูกพักลูกเพียรนี่ก็ พยายาม ทำงานน้อยลง แล้วก็ใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะว่าถือว่าชีวิตที่เหลือนี่คุ้มแล้วฮะเพราะว่าหลังจากที่คุณหมอบอกว่าผมรอดมาได้ยังไงเนี่ยตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตก็คือไป ช่วยชาติบ้างครับ
พอดีเมื่อเช้าคุณหมอน่าจะได้บรรยายพี่น้องฟังเกี่ยวกับเรื่องคนพอเพียงนะคะ
ครับ
คุณอาออสนั่งฟังอยู่แล้วเป็นยังไงคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเริ่มเข้ากระแสแล้วเห็นเริ่มปิดกิจการ <laughs> คุณหมอบอกว่าต้องทำให้มากทำแค่พอเหลือพอกินพอใช้อันนี้คุณอาว่าไงคะ
คือผมไม่มีลูกครับผมอยู่กับภรรยาผมสองคนก็ มันก็โอเคไม่ต้องทำเพื่อใครแล้วครับก็อยู่กันสองคนก็มีแล้วทานนี้ภรรยาผมก็ทานมังสวิรัติตลอดชีวิตอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ก็ มันก็ ไม่ได้ใช้เงินมากมาย ต่อมื้อต่อวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่จำเป็นต้องทำมาก ตอนนี้ก็ยังมี โรงงานเหลือช่างอยู่ประมาณ 6-7 คนอะไรก็ไม่เยอะก็ทำนิดหน่อยครับ
อืม
ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็คือเข้ากระแสคนพอเพียงเป็น ใช้วิถีชีวิตแพทย์วิถีธรรมไปแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วใน อยากจะเสริมอะไรให้กับพี่น้องอีกไหมคะในส่วนของยา9เม็ดที่คุณอาออสคิดว่าใช้แล้วถูกกับตัวเองแล้วปฏิบัติได้ดีอะค่ะ
ถูกกับผมทุกวันนี้ก็คือ เรื่อง เรื่องอาหารนะครับผมจริงๆตอนแรกผมคิดว่าคงจะทานได้ยาก เพราะว่า ในชีวิตในกรุงเทพกับต่างจังหวัดก็จะผิดกันนิดหน่อย การเลือกทานอาหารและการไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่คราวนี้หมายถึงว่าพอเริ่มทำไปแล้วเนี่ยผมมาเข้าค่าย7 ครั้งเนี่ยผมก็ได้รับ บางสิ่งบางอย่างไป ปฏิบัติต่อเนื่องก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ยากผมมาฟังหมอเขียวพูดเนี่ยผมก็ได้ กำลังใจไปหลายอย่าง นะครับ คือก็ ปฏิบัติพยายามปฏิบัติไปเรื่อยๆแรกๆอ่ะมันจะยากนิดหนึ่งครับมันจะบางทีคนก็บางทีเราไปแนะนำใครก็ลำบากเราต้องทำให้ตัวเองเป็นตัวอย่างก่อน แล้วก็ถึงจะไปบอกคนอื่นได้ครับ ครับผมแล้ว มาที่เนี่ยผม รู้สึกว่ามีความสุข คือต้องขอบคุณจิตอาสา ทุกท่านที่เอื้อเฟื้อแล้วก็ใจดีมาก เห็นทำงานอย่างไม่เหน็ดไม่ยังไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เห็นไปเปิดค่ายที่อื่นหลายๆที่แล้วก็ยังมีเวลามาดูแลก็ ต้องขอบพระคุณมากครับผม
ค่ะก็อันนี้จริงๆแล้วทุกอย่างก็คือเพื่อพี่น้องทุกท่านนะคะ
ครับผม
อย่างที่คุณหมอบอกก็คือเราทำทุกอย่างเพื่อผองชนอยู่สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะคะ
ครับผม แล้วก็ผมมีข้อเสริมนิดนึงคือทุกวันนี้เวลาพันธมิตรทุกท่านที่เวลาไปชุมนุมนะครับ จะเห็นเต็นท์รักคุณเท่าฟ้าที่ขายเสื้อ แวะไปได้ครับผมบางทีผมก็อยู่บางทีภรรยาผมจะอยู่ เสื้อรักคุณเท่าฟ้า ไม่แพงนะครับช่วยชาติช่วยชาติครับ
อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณอาออสข้างหลังเวทีแล้วนะคะให้คุณอาสรุปเกี่ยวกับยา9เม็ดเลยหรือว่าจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำปัสสาวะก็ได้เพราะอารู้สึกว่านี้จะเป็นเม็ดเด็ดอยาก ให้คุณอาเล่าว่าตัวเองมีกลวิธีในการที่จะใช้ตัวนี้ยังไงบ้างคะ
คือ ยา9 เม็ดนี่ท่านคงจะทราบหมดแล้วนะครับวันนี้ผมขอคุยเรื่องน้ำปัสสาวะนิดหนึ่ง น้ำปัสสาวะนี่ผมทานมา ดื่มมาประมาณปีหนึ่งแล้ว ก็ แรกๆเนี่ยของผมจะมีเอฟเฟกต์นิดนึงคือ เหมือนกับมันระบายพิษออกด้านหลังเนี่ยจะ คันมากเลยแล้วก็จะเป็นผื่นเป็นอะไรพวกนี้แต่มันอย่าไปตกใจนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มหายจางไปแล้วก็จะเป็นรอยดำๆ ก็ไม่ต้องไปตกใจแล้วมันก็ค่อยๆจางไปเรื่อยๆคราวนี้คนที่เพิ่งเริ่ม กินน้ำปัสสาวะใหม่ๆเนี่ย ก็คืออาจจะเหม็นกลิ่นยูเรียนิดนึงครับคราวนี้ก็มีเทคอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ผมนำแช่ตู้เย็น ครับตู้เย็นเสร็จปุ๊บจะต้องทำอย่างหมอเขียวบอกนะครับต้องติดประกาศติดด้วยติดป้ายด้วยนะครับว่าเป็นอะไรเป็นอะไรนะครับคราวนี้พอติด ทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งกลิ่นมันจะหาย พอกลิ่นมันจะหายคราวนี้คุณก็จะดื่มได้สบายส่วนผมนี่ก็คือผสมน้ำยานางคือต้องการก็คือได้สองอย่างเลย 2 in 1 ก็คือ น้ำยานางด้วยได้ ปัสสาวะด้วย ได้แล้วก็ยูโรไคเนสที่เป็นละลายลิ่มเลือด แทนไอตัวพาวิกยาที่คน ยังทานอยู่ทุกวันนี้พาวิกที่คุณหมอตามโรงพยาบาลให้มานี่เม็ดหนึ่งมันแพงมากแต่ของเราเนี่ยมันอยู่กับตัวเรา สามารถนำมาใช้ได้ ตอนแรกๆก็อาจจะทานประกอบกันไปแต่พอ ทานไปเรื่อยๆเนี่ยยาก็ คงงดไม่ต้องทานพาวิกได้ครับ อันนี้เป็นทริคของการดื่มน้ำปัสสาวะแล้วถ้าเกิดใครชอบ ให้มันเย็นๆมากๆก็ทิ้งไว้ให้แข็งหน่อยก็กลายเป็นไอติมปัสสาวะไปเลยครับ
ได้ไอศครีมสุดใหม่ ถ้าอย่างนี้ทุกวันนี้คุณอาไม่ต้องกินยา9 เม็ดที่หมอให้แล้วใช่ไหมคะ
ยา9 เม็ดเนี่ยลดไปบางส่วนครับเพราะว่าภรรยาผมยังจ้องอยู่ยังกลัวผมตายอยู่ก็เลยอยากให้ยาทานยานั้นไปก่อนบางส่วน ผมลดไปเยอะแล้วครับ
ก็ค่อยๆลดจากยา9เม็ดมารับเทคนิค9ข้อหรือยา 9เม็ดของแพทย์วิถีธรรม
ครับ มีก้าวเข้า ครับของแพทย์วิทยธรรมใช่ครับผมครับผม
แทนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์หรือบทตัวอย่างนะคะที่คุณอาก็รอดชีวิตมา
ครับ
ต่อชีวิตด้วยแพทย์วิถีธรรมนะคะค่ะถ้าพี่น้องท่านใดอยากปรึกษาคุณอาออสก็เชิญได้หลังเวทีคุณอานั่งประจำข้างหลัง
ใช่ใช่ครับ
นี่เลยนะคะ ค่ะขอบพระคุณคุณอามากเลยนะคะ
ขอบพระคุณพันธมิตรทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวค่ะ
ขอบคุณครับ